ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ โทรจากแอดมินอินดีมไทยแลนด์นะคะ จากที่คุณปอได้กรอกข้อมูลเข้ามาว่าต้องการปลดหนี้หรือมีรายได้เพิ่มมาค่ะจำได้ไหมคะ
ครับ อืมอ๋อจำได้ครับ
ค่ะ วันนี้คุณปอสะดวกช่วงเวลาห้าโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มดีคะในการที่เราจะพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับงานอินดีมกันนะคะ
ห้าโมงเลิกงานงั้นเป็นหนึ่งทุ่มก็ได้ครับ
ค่ะโอ้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยเนาะเพราะว่าช่วงเวลานี้จะมีที่ปรึกษาที่ทำงานกับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านที่ทำมาแล้วสองปีนะคะเรียกว่า มีรายได้ดีดีมากๆในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะคะ
อ๋อมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นงานโปรเจกต์ปลดหนี้ของคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะคุณปอคุณปอสะดวกช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะมีแอดมินมืออาชีพที่ให้คำปรึกษาโดยตรงเลยนะคะเอ่อเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ไหมคะคุณปอ
อ๋อได้ครับ
ค่ะเอ่อคุณปออยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อ่าระยองครับ
ค่ะอ่าแอดมินชื่อหนูเล็กนะคะอยู่จังหวัดปทุมค่ะโควิดแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะอ่ากระเทือนบ้างไหมคะเนี่ย
กระเทือนครับ
อืมคุณปอทำงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการคะ
ประจำครับ
อืมตอนนี้มีผลกระทบด้านไหนบ้างคะ
มีก็แต่ก่อนลูกค้ามาสั่ง พิมพ์งานอะไรเงี้ยมันก็หายไป เข้าออเดอร์มันก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
อ๋อเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปออย่าเพิ่งวางสายนะคะหนูเล็กขออนุญาต add ไลน์คุณปอก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับอ่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับเนี่ย
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูเล็กเนี่ยจะให้คุณปอเนี่ยได้พูดคุยกับทีมที่ปรึกษาของคุณปอโดยตรงเลยนะคะอ่าคุณปอคะคุณปอเห็นสติกเกอร์ที่หนูเล็กส่งไปให้ไหมคะ
อ่าแป๊บนึงครับ อ๋อเห็นครับ
ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นหนูเล็กขออนุญาตเชิญคุณปอเนี่ยเข้าห้องปลดล็อกเลยนะคะเพราะว่าจะมีทีมที่ปรึกษาที่เป็นมืออาชีพเนี่ยแล้วก็ประสบผลสำเร็จมาแล้วเนี่ยมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของงานอินดีมให้ฟังอะค่ะ
อ๋อครับผมแล้วใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อไม่นานค่ะโอเคหนูเล็กส่งลิงก์ให้คุณปอแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณปอสามารถกดเข้าลิงก์ที่หนูเล็กส่งไปให้ได้เลยนะคะซึ่งช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ยเดี๋ยวหนูเล็กเนี่ยจะให้คุณปอเนี่ยได้พูดคุยกับที่ปรึกษานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณปอนะคะล็อกเวลาที่เรานัดหมายนัดหมายกันไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนถึงเวลานัดหมายเนี่ยหนูเล็กขออนุญาตโทรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ